มาครับยามบ่ายวันนี้พามาชม Toyota Camry เอ ซี วี สี่สิบ นะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการไฟท้าย แอล อี ดี ติดไม่ครบ อันนี้เป็นโคมแดงไม่ใช่ไฮบริดนะครับ ติดเฉพาะบนข้างล่างไม่ติดนะครับ ส่วนดวงเล็กทับทิมดวงเล็กนี้นะฮะบนฝากระโปรงท้าย ติดเฉพาะตรงกลางนะครับ บนล่างไม่ติดนะครับสำหรับฝั่งซ้ายมาดูฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาบนติดข้างติดล่างไม่ติดนะครับ ส่วนอันนี้นะครับทับทิมก็ติดเฉพาะตรงกลางบนล่างไม่ติดนะครับสำหรับฝั่งขวานะฮะเดี๋ยวเราทำการแก้ไขนะครับ ให้ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ
เปิดไฟหรี่ครับ
นะครับ ส่งงานนะฮะเปิดไฟหรี่แตะเบรกครับ เรียบร้อยฮะซ่อมไฟท้าย Camry นะฮะทั้งหมด สี่ ดวงวันนี้ฮะตัว C ด้านซ้ายติดครบแล้วนะครับ ดวงใหญ่ แล้วก็ตัว C บนฝากระโปรงท้ายติดครบแล้วนะครับ ตัว C ฝั่งขวาติดครบเหมือนกันนะครับ ทั้งดวงเล็กและดวงใหญ่ครับ ขอเกียร์ถอยครับ ขอเกียร์ถอยหน่อยครับ อ่าแตะเบรกเรียบร้อยนะครับ เปิดไฟอ้าวถอยทำงานนะครับ เปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายครับ ติดนะครับ ไฟเลี้ยวด้านขวาครับ เรียบร้อยครับสำหรับใครที่ใช้ Camry อยู่เจอไฟท้าย แอล อี ดี ติดไม่ครบ เรารับแก้ไขนะครับ ส่งมาได้เลยหรือ walk in หน้าร้านใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเสร็จครับ